สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับช่องธนาวุฒิ ชาแนล นะครับผม วันนี้ก็จะมาด้วยสาระดีๆนะครับ กับพืชผักสวนครัวนะครับ ก็เป็นพืชชนิดมะเขือนะครับ มะเขือไว้กินนะครับผม นี่ดูลูกใหญ่มากเลยนะครับ มาก ก็ต้นนี้ปลูกไว้ได้ประมาณสองเดือนกว่าแล้วนะครับ ก็เริ่มออกดอก นะครับ มันก็จะมีทั้งสั้นๆและ ออกพุ่มยาวนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องธนาวุฒิ ชาแนล ด้วยนะครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ